คือเราจะมีคำถามให้กับน้องๆเป็น challenge แล้วน้องคนไหนรู้สึกว่าคำถามนี้ตอบได้ให้ยกมือ
เออ
คนไหนตอบถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน คนไหนตอบผิดก็รับไปเลยหนึ่งคะแนน เพราะมันไม่มีถูกมีผิดเรื่องนี้ นะก็อยากอยากจะเล่นให้มีอีก
ค่ะ
activity กันเล็กน้อย วิธีการก็คือสมมติว่าตอบได้ปั๊บให้ยกมือขึ้น
อืม อือฮึ
เสร็จปั๊บขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ แล้วก็ปรบมือบอกว่า
ใช่
เก่งเขาเก่ง ค่ะไม่ใช่ก็ยกมือพอปกตินะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูดีกว่านะคะอ่ะพร้อมกันหรือยังคะน้องๆพร้อมค่ะ เริ่มที่คำถามแรกค่ะ
คำถามข้อที่หนึ่ง อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณอยากเข้านิติศาสตร์มธคะ
พร้อมนะคะหนึ่งสองสามยกค่ะ
ไปค่ะ
เอาคนนี้ได้ค่ะ คนนี้ค่ะอ่ะหยิบไมค์ตอบเลยค่ะ
ครับเอ่อสำหรับแรงบันดาลใจในการเข้ามาเรียนในคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็คือเริ่มจากเอ่อผมเป็นคนชอบเรียนวิชาสังคมอยู่แล้วนะครับตอนช่วงมัธยมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นวิชาที่ค่อนข้างง่ายและวิชาสังคมเนี่ยมันก็จะมีอยู่สาขาหนึ่งก็คือเกี่ยวกับกฎหมายซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่รอบตัวเราพอๆกับวิทยาศาสตร์เลยนะฮะไม่ว่าเราจะเดินไปไหนเราจะไปอยู่กับใครไปซื้อของมันเป็นกฎหมายทั้งสิ้นผมเลยมองว่าการถ้าเกิดว่าเราได้รู้กฎหมายเนี่ย เวลาเราไปทำอะไรหรือว่าเราการที่เราอยู่ในสังคมเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่ในสังคมได้ง่ายขึ้นแล้วก็รู้ว่าสังคมเขาเนี่ยมีรูปแบบยังไงบ้างที่เป็นกฎเกณฑ์
คือรู้เท่าทันและรู้ด้วยว่าเราจะไปโกงคนอื่นเขาอย่างไรไม่ให้ชนะไม่ให้ผิดกฎหมาย
ใช่ ไม่ใช่นะฮะ
อ๋อไม่ใช่นะ
อ่าแต่น้องเขาตอบดีรับไปเลยหนึ่งคะแนน
เขาก็รับหนึ่งคะแนนกันหมด อันนี้มีอะไรแตกต่างจากเพื่อนไหมเมื่อกี้เห็นยกมาเร็วพอใกล้เคียงกันศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเซก
เลยเหรอ มีเรื่องอยากจะเล่า
ก็คือตัวเองไม่ถนัดวิทยาศาสตร์อยู่แล้วเราก็มองว่าจริง
เออกูชอบคนแบบนี้
จริงๆเราก็ไม่ถนัดคณิตศาสตร์ด้วยเออก็เลยว่า
ด้วยอ่ะหายไปแล้วหายไปกอง
มาทางนี้
หาย
หนึ่งแล้ว
แหละ
ไปก่อน
อ่ะ
มาทางนี้เราก็ค้นพบว่าเออจริงๆแล้วมันมีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับกฎหมายอีกเยอะ
หนึ่ง
อืม
คือวิทยาศาสตร์เราเรียนเพื่อที่จะรู้ใช่ไหมคะกฎหมายเราก็เรียนเพื่อที่จะรู้เช่นกันก็เลย
ค่ะ อ่า
เรียกว่าเรียนนิติศาสตร์เนี่ยแหละค่ะ
โอ้ก็ใช้วิธีตัด choice อ่าคำถามแรกผ่านไปแล้วคำถามที่สองนะจ๊ะ
อ่า
ก็คือเป็นเรื่องของการสอบเข้าบ้างดีกว่า
เออมันยังไงมันยังไง
จริงๆ TCAS มีหลายรอบแต่ว่าอยากให้มาแชร์กันดีกว่าว่าตัวเองอ่ะสอบเข้าด้วยแบบด้วยอะไรและเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบยังไง
วิธีการอะไร
เพื่อให้มาถึงจุดนี้ได้นะฮะ
อืม ใช่
หากคุณพร้อมแล้วยกค่ะ
จับหู ไม่ไม่จับหูเออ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 เอาปรบมือหน่อยเขาอยากมีความเขาอยากมีซีน
เฮ้ เฮ้ยมึงแล้วเพื่อน เพื่อนเพื่อนจะตกใจมากเพื่อนลุกขึ้นมาเลย
อ่ะส่งไมค์ส่งไมค์ต่อส่งไมค์ต่อ
นะ อ่ะ
ครับก็ผมนะครับเข้ารอบ TCAS รอบที่สามครับก็คือรอบสอบตรงนั่นเองครับก็คือการสอบตรงเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสอง
อืม ครับ
part นะครับก็คือวิชาความถนัดทางนิติศาสตร์
ค่ะ
part แรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ
เออ
ความรู้ทางนิติศาสตร์ทั่วไปครับ อย่างเช่นแบบยกตัวอย่างอย่างเช่น ประเทศนี้ใช้ระบบกฎหมายใดอะไรทำนองเนี้ย
อ่าหาอ่านจากไหนอะพวกเนี้ยหรือว่าไปติ
ก็ไปติวมาครับอย่างที่พูดได้ใช่ไหมฮะ
พูดได้
เทมิสลอนะครับ
เข้าด้วยนะ
เข้าด้วยนะครับ
<laughs> เลิศอ่ะโอเค
ที่เทมิสลอครับ
อ่ะ part แรกคือความรู้ทั่วไป part ที่สอง
ใช่ part ที่สองเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองหัวข้อหลักๆ ก็คือ part เขียนเรียงความกับ part ย่อความครับเขียนเรียงความเนี่ยเขาก็จะมีหัวข้อมาให้แต่ละปีต่างกันไป
อืม อ่า
ก็โดยแบบ
ของเราเจอหัวข้ออะไร
ของผมเจอกฎหมายเอื้อต่อคนรวยมากกว่าคนจน
อ่ะก็มีเขียนเรียงความแล้วก็มีย่อย่อความนี่คือยังไงอ่ะ
ใช่ครับแล้วก็ ย่อความนี่ก็จะเขาจะให้มาประมาณแปดหน้าสิบหน้าอย่างเงี้ยครับ
แปดพันหน้า
โอ้
ย่อหนึ่งออก
เยอะไปครับเยอะไปฮะหน้าครับ
แล้วให้เราเขียนย่อ
เขียนย่อความประมาณสิบห้าบรรทัดครับเหลือให้เหลือสิบห้าบรรทัด
อืม
เราว่าแปดแต่แปดถึงสิบหน้าเราว่ามันมีความกระจายอยู่เยอะเราต้องอ่านให้ได้ประเด็นแล้วจับประเด็นมาพูด
อ๋อ
ใช่ครับ
จริงๆเนาะอันนี้คือส่วนที่เป็นหมดยางความถนัด
อืม
ไปหมดแล้วครับ
อ่าความถนัดนี่ก็คือเป็นภาษาไทยทั้งหมดหมายถึงว่าเขียนตอบภาษาไทยเลยปกติไม่ต้องกลัวและอีกส่วนหนึ่งที่ใช้คะแนนก็คือ
ใช่ครับ ก็จะเป็นคะแนนแกะแกะอย่างเดียวใช่ครับ
แกด แกดแกดที่มันเต็มสามร้อยที่มีแบ่งสอง part อะนะ
ใช่ครับเป็นภาษาอังกฤษกับแกะเชื่อมโยงครับ
เออ ที่นี่เขาได้คะแนนกันเท่าไหร่อะแบบว่าประมาณนี่กูถามแรงเลย
อุ้ย อันนี้คือแซ่บ
จะได้รู้ว่าเออจะเข้านิติอ่ะ
อุ้ย พูดได้พูดได้เหรอครับ พูดสองร้อยห้าสิบ
อืมไม่ไม่ธรรมดา
อัพ แปดสิบ โอเคก็ได้ภาพของเอ่อการเตรียมตัวสอบเข้าว่ามันต้องมีในส่วนนี้ด้วย
การสอบเข้า ทีเนี้ยหลังจากสอบเข้าเนี่ย
เออ คำถามที่สามค่ะ
ค่ะหลังจากที่สอบเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็มาใช้ชีวิตอยู่ในคณะเนาะ
เออ
อยากถามว่าการเรียนในคณะต่างจากภาพในความคิดของเราอย่างไรคะ
ถ้าใครพร้อมแล้วยกค่ะ
ไป
เออ
ครับก็เอ่อตอนเรียนอ่าติวมาจะเข้าอย่างเงี้ยครับก็อย่างที่เพื่อนบอกไปเมื่อกี้ว่ามันจะเป็นการเรียนส่วนใหญ่จะเป็นความจำมากกว่าเช่นเราต้องจำว่าประเทศนี้ใช้ระบบกฎหมายอะไรจำว่ากฎหมายแบบนี้ หมายถึงอะไรซึ่งมันจะเป็นแบบเป็นการใช้ความจำง่ายๆ
ทฤษฎีเนาะ
ใช่แต่พอเหมือนเราเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยนอกจากที่เราจะต้องจำแล้วซึ่งมันเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งเรายังต้องอาศัยการวิเคราะห์ด้วยว่า เอ่อการดึงกฎหมายมาใช้เนี่ยไม่ใช่แปลว่าเราจำมาตรานี้แล้วก็ไปใส่ในข้อสอบได้เลยเราจะต้องเอา มาตราหนึ่งเนี่ยมาวินิจฉัยปรับกับข้อเท็จจริงที่ข้อสอบให้มาและก็ถึงมาเป็นคำตอบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยการวิเคราะห์ด้วยอาศัยความจำด้วยและที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คืออ่าการที่เราจะตอบข้อสอบเนี่ยมันต้องมีการเขียนตอบที่
อืม
ที่มีรูปแบบเฉพาะไม่เหมือนกับการ
มีกลวิธีอะเนาะ
ใช
มีวิธี
่
บางทีแบบมันไม่ใช่เขียนทื่อๆอะมันต้องมีแบบ
ของเขา
ใช่ครับคือไม่ใช่เหมือนเรียงความธรรมดา
เปิดมา
เราจะต้องอธิบาย
อืม
มีการแจกแจงองค์ประกอบอะไรต่างๆทางกฎหมาย
อื ม
ซึ่งก็เข้มข้นกว่าตอนที่เรียนมัธยมมากครับมาก
มากเลยเนาะ เขาเลยบอกไงว่าจริงๆอะกฎหมายมันมีช่องว่างคำว่าช่องว่างคือช่องว่างเพื่อให้ตีความอ่ะ
อืม
อ๋อเหมือนกับสมองดิฉัน
เออแล้วแล้วของเราต่างไหม อยากรู้มุมมองว่าเราแบบ
อันนี้ก็คืออ่านหนังสือหนักขึ้นเยอะมากเพราะปกติไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือพอเข้าที่นี่ก็คือต้องอ่านตลอดแล้วก็ต้องหมั่นทบทวนหมั่นคอยอ่านเรื่อยๆแม้ว่าจะเรียนผ่านมาแล้วก็ต้องกลับไปอ่านเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องนำกลับมาใช้อีก
อืม ค่ะ อ
ค่ะมันก็จะต้องขยันหมั่นเพียรอืม
ื ม
เรียนแล้วอ่านซ้ำเดี๋ยวจะได้นำกลับไป
อืม
ใช่
ใช้ใหม่เนาะ
แต่ว่าไม่ได้มีแค่อ่านหนังสือนะคะแบบเออเผื่อแบบทุกคนคิดว่าเฮ้ยเข้ามาคณะเรามี
อืม มีแต่เรียนหรือเปล่านะ
เออไม่ใช่ มันมีอย่างอื่นอีกเยอะมันมีกิจกรรมเยอะมากเลย
ยังไงบ้างคะ
เอามีกิจกรรมเยอะ
ค่ะเออ
ลองเล่าให้ฟังหน่อย
ด้วย
ใช่ก็อย่างเช่นกลุ่มกิจกรรมเมื่อสักครู่นะคะที่เป็นศาลจำลองใช่ไหมคะก็ให้ประสบการณ์ในการฝึกงานศาลอะไรพวกนี้นะคะเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับศาลเนี่ยแหละแล้วก็ยังมีอีกนะคะก็อย่างเช่นใครที่ชอบเต้นอ่ะเออก็จะ
ได้ไหม ค่ะ
อืม
มีพวกชมรมเชียร์ลีดเดอร์ก็ไปเต้นได้นี่สนใจใช่ไหมคะ
ลีดนิติมธเออ
ใช่ค่ะแล้วก็ใครที่ชอบพูดนะคะก็ เอ็ม ซี of Law ที ยู ค่ะเออแล้วก็มีเป็นพวกเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่ายต่างๆนะคะอันนี้เจ้าแม่ค่ายอ่าแนะนำเลยค่ะ
เออ
จะเป็นค่ายสร้างของคณะนิติศาสตร์นะครับ ก็คือเราเนี่ยจะพารุ่นน้องปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไปทำค่ายด้วยกันนะครับ ไปบนดอยไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อ
ไปสร้างคณะนิติศาสตร์บนดอย
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ครับ
<laughs> บ้าเหรอ
ไปสร้างแบบเป็นศาลาพักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ใช่แล้วก็
ม
เอากฎหมายเนี่ยไปช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนนั้นครับ พวกเรื่องสัญชาติอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
เรื่องสัญชาติของ พวก ชาวบ้านบนเขาบนดอยอย่างเงี้ยครับ
อื
ใช่ครับ
ม
แล้วก็น้องๆคนไหนที่ชอบร้องเพลงอ่าเอามาแบบเล่นกีตาร์อย่างเงี้ย
อ่า
เป็นไรเข้าปีนี้
นะก็จะมีกลุ่มกิจกรรม Law ที ยู Band ใช่ครับ
อื ม
ส่วนวิชาการก็จะมีอย่างกลุ่มกิจกรรมนิติวิชาการ กลุ่มกิจกรรมและพีวิชาการอย่างนี้ก็คือ
อืม
อานอกจากที่เราจะเรียนเนื้อหาในห้องเรียนแล้วอย่างเงี้ยพอเรามาเข้ากลุ่มกิจกรรมพวกนี้เราก็จะได้ลองทำงานทางด้านวิชาการจริงๆ เช่น การจัดเสวนาที่จะเป็นเนื้อหาที่นอกเหนือจากห้องเรียนอะไรต่างๆ แล้วก็จะมีการทำกิจกรรมทางวิชาการต่างๆ เช่นการทดสอบหรือว่าการแข่งขันตอบปัญหากฎหมายอย่างนี้ก็จะมี
อื ม ดีนะคะ
คือมันไม่ได้มีแค่เรื่องของแบบว่ากิจกรรมแบบสันทนาการนันทนาการพักผ่อนหย่อนใจอย่างเดียว
มีเยอะไปหมด มีวิชาการก็มีไง
วิชาการก็มีด้วยอาสาอาส่งก็มี
เออ เออ อะไรวะ
กีฬาก็มี
กีฬาก็มีอีกอันไหนขายกีฬาซีอ่ะ
กีฬาต่างๆใช่ กีฬาก็จะเป็นกีฬาฟุตบอลอย่าง รอ ที ยู เอฟ ซี อย่างนี้นะครับแล้วก็มีมากมายครับคือคณะนิติศาสตร์ของเราเนี่ยเหมือนกับว่าคงเห็นว่านักศึกษาเรียนเครียดไปแล้วก็เลยมีกลุ่มกิจกรรมมารองรับเยอะๆส่วนหนึ่งก็คือเป็นการที่ทำให้นักศึกษาผ่อนคลายจากการอ่านหนังสือผ่อนคลายจากความเครียดในห้องเรียน
เออ ฝากอะไรให้กับน้องๆที่กำลังแบบว่า เออ ตอนนี้ลังเลอยู่ว่าจะเข้านิติมธนะ เพราะจริงๆถ้าพูดกันตรงๆ ถามตรงตอบตรงไปอีกว่า มันก็มีหลาย mindset ว่าแบบเออนิติเรียนตรงไหนก็ได้มั้งหมายถึงว่าไม่ต้องมาเรียนที่มธก็นึกออกไหมคืออันนี้เรื่องจริงเลย ทีนี้ก็เลยอยากแบบว่า น้องกำลังลังเลว่าเออมานิติมธมันจะคุ้มไหมเพราะมีหลายคนแบบสองจิตสองใจอะไรเงี้ย
อืมก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ลังเลอยู่นะครับว่าจะสอบเข้านิติมธดีหรือเปล่าหรือว่าเป็นเลือกนิติมธเป็นตัวเลือกหรือเปล่าอย่างนี้ก็อยากบอกน้องๆว่านิติศาสตร์คณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเราเนี่ยสอนน้องๆมากกว่าวิชาความรู้ทางด้านกฎหมายทั่วไปหรือว่าในประมวลเท่านั้นนะครับคณะของเราเนี่ยสอนน้องถึงเกี่ยวกับวิธีคิดทางด้านกฎหมายวิธีคิดสำหรับนักกฎหมายเพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงแล้วก็เป็นวิธีคิดที่แบบมีเหตุมีผลนะครับแล้วก็นอกจากเหนือจากการเรียนการสอนเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมต่างๆให้น้องๆทำมากมายนะครับแล้วก็เวลาว่างเนี่ยน้องสามารถทำอะไรได้อีกมากมายในคณะนิติศาสตร์ของเราแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
อืม
ที ยู Sexy Boy เอ้้ยของดีคณะเราใช่ฮะ
เอ ย แรง แรงมากอืม
ขอฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับ
อ่าโอเค
ครับแล้วก็นอกเหนือจากที่เพื่อนบอกมาก็คือคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของพวกเราเนี่ยคืออาจารย์แต่ละท่านเนี่ยเป็นบุคลากรที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายเรียกว่าเป็นชั้นนำของประเทศเลยอาจารย์แต่ละท่านก็
ชั้นน
นำเอาความรู้ที่ท่านศึกษามาเนี่ยมาถ่ายทอดให้เราซึ่งเป็นความรู้ที่เข้มข้นแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นมีคุณภาพมากๆเพราะว่าจบไปเนี่ยอย่างไปสอบนิติบัณฑิตหรือว่าไปสอบเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการอย่างเงี้ยครับก็ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของพวกเราก็ส่วนใหญ่จะสอบได้จำนวนสูงที่สุดใช่ครับแล้วก็
ำขึ้นแรง เยอะ เออเนี่ยฉันชอบอะไรอย่างเงี้ยมีความ
อีกส่วนหนึ่งก็คือตำราต่างๆส่วนใหญ่ก็จะผลิตมาจาก
ของเรา
ท่านอาจารย์ของมหาวิทยาลัยของเรา
นอกจากการสอนที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็อาจารย์ที่มีคุณภาพเนี่ยที่นี่เนี่ยก็ยังสอนแนวคิดแล้วก็ให้เสรีภาพทุกตารางนิ้วแก่นักศึกษานะคะ
อื
อ่านะคะเพราะว่า
มขนลุกแล้วแม่
<laughs> ค่ะแล้วเขาก็สอนนะคะพวกเราก็รักธรรมศาสตร์เพราะว่าธรรมศาสตร์สอนให้พวกเรารักประชาชนนี่แหละค่ะ
โป๊ะเบอร์
อ่าวันนี้เราก็ต้องขอบคุณน้องๆมากเลยพาเราไปดูแบบหลายจุด
ประทับใจมากนิติมธนี่น่าประทับใจมาก
ประทับ อ่าวันนี้ยังไงก็รบกวนน้องๆก็ขอบคุณน้องๆมากนะครับสวัสดีค่ะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ